ภีสายทองในครั้งนี้ ขอเรียนให้ท่านได้ทราบการดำเนินพิธีการตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ทางบริษัท ไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนสาขาอำเภอกันทรลม มอบสินไหมกับ เจ้าภาพทายาทผู้รับ สินไหม สองก็ มอบปัจจัยกับสถานที่ราชการ แล้วก็อ่านประวัติ แล้วก็ทอดผ้าไตรบังสกุล หมาบังสกุลวางดอกไม้จันทร์ประชุมเพลิงตามลำดับขั้นตอน ครับ อันดับต่อไป ขอเรียนเชิญบริษัท ไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน สาขาอำเภอกันทรลม โดย นางคำน้อยปานศรีผู้จัดการภาค และนางกัญญรัตน์ มณีจันทร์ ฝ่ายบริหารศูนย์ ผู้มอบ นะครับ เป็นจำนวนเงิน 100,000 บาทมอบ แก่ทายาท ของผู้วายชนนะครับ ขอบคุณครับอันดับต่อไป มอบปัจจัยแด่ ถวายปัจจัยแด่วัดบ้านเสียงข้าวขอเรียนเชิญมกทายกรับมอบครับ อันดับต่อไป ถวายปัจจัยแด่วัดโนนแสง ขอเรียนเชิญกทายกวัดโนนแสงรับมอบครับ ขอบคุณครับ อันดับต่อไปทางเจ้าภาพมีความยินดี มอบปัจจัยให้กับโรงเรียนบ้านเสียงข้าวเพื่อเป็นการพัฒนา ขอเรียนเชิญ ครูหรือตัวแทนโรงเรียนบ้านเสียงข้าวรับมอบขอเรียนเชิญครับ ขอบคุณครับอันดับต่อไปเจ้าภาพมีความยินดี มอบ ปัจจัยแด่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเสียงข้าวขอเรียนเชิญคุณหมอรับมอบครับ ขอบคุณครับอันดับต่อไปเจ้าภาพมีความยินดีมอบปัจจัย แด่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเสียงข้าว ขอเรียนเชิญครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเสียงข้าวรับมอบครับ ขอบคุณครับอันดับต่อไปเจ้าภาพมีความยินดีมอบปัจจัยแด่ ตู้ยามตำรวจ ชุมชนตำบลเสียงข้าวขอเรียนเชิญทางเจ้าหน้าที่ตำรวจรับมอบครับ ขอบคุณครับอันดับต่อไปเจ้าภาพมีความยินดีขอมอบปัจจัยแด่กองทุนกลางหมู่บ้าน พัฒนาหมู่บ้านเสียงข้าว ขอเชิญผู้นำชุมชนรับมอบครับ เชิญท่านผู้ใหญ่ครับ อันดับต่อไป ขอเรียนนำประวัติโดยสังเขป